ขอสวัสดีและจูงมืออันสูงเกียรติของ พี่น้องเยาวชนตำบลนครเดิฐนะครับขึ้นชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล สูงอายุ คู่ที่สอง รองสุดท้ายของวันนี้นะครับระหว่างทีมปากอ่าวพบกับ บึงงาม ในส่วนของปากอ่าวนะครับประกอบด้วยคุณจันแรมอย่างฟักคุณสมชายคำร้ายคุณประสิทธิ์สุกรคุณโอภาสแจงสุขคุณประดิษฐ์คุณหมอจำรัดปาพันธ์คุณประกิตเบกตัน คุณธงชัยแดงทองคุณศักดิ์แสนชัย นวล